ไม่ได้หรอก
เธอถือ ไม่ได้หรอกสุดปะล่ะเหมือนเดิมเดี๋ยว
ใช่90,000 90,000 90,000เอามาคนละอถึง 90,000หอมอะไรอะไรแล้ว
ไป ฮะเอ้ยอะไรเล่าโอ้แค่นั้นเองมาเร็ว
พี่มิเชลขายเสร็จไม่ต้องไปฟิตเนสแล้ว ลิโอหอมมากติดอย่างนานไอเรื่องจริงของพี่อาร์ตี้พอตเตอร์ใครเอาไปวันนี้หนูบอกเลยโคตรคุ้มเพราะปกติ159วันนี้129 บาท
เออจริง ไปเร็ว
ทุกคนกดตอนนี้เลยขอทุกคนกดพร้อมกันแล้วชำระเงินทันทีตอนนี้นะขอไม่ค้างตะกร้านะพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าราคานี้มีแค่ไลฟ์นี้
ใช
เดี๋ยว่คืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ป๊าป๊าก็จะปรับไปเป็นราคาเดิมแล้วอันนี้คือป๊าป๊าให้ราคาวันสงกรานต์
ค่ะ ถูก ใช่ค่ะเป็นแบบว่าต้อนรับวันสงกรานต์เลยนะคะราคาดีมากค่ะจาก159 บาทเหลือ129 บาทค่ะทุกคนค่ะออเดอร์พาฟูม
กลิ่นลิโอเป็นยังไงหอมหวานมีเสน่ห์สุขุมนุ่มลึกดูน่าค้นหาหลากหลายบุคลิกบอกเลยว่าใครที่ใช้นะจะยิ่งแบบเพิ่มเสน่ห์ทวีคูณร้อยเท่าพันเท่า
ทวีคูณ ไม่ต้องพูดเสียงดังนะเราเดี๋ยวเจ็บคอเนี่ยเห็นไหมเราต้อง save เสียง save เสียงเนี่ยแหละเอาล่ะทุกคนปกติเป็นอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเพิ่งได้ยืนวันนี้ทั้งวันเพิ่งได้ยืน
ลิโอหอมมาก หอมมากกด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 
ไปค่ะทุกคนค่ะไปค่ะทุกคนอีก 2,000 เร็วอีก 2,000 จะ 90,000 แล้วทุกคน อีก 2,000 จะ 90,000 แล้วนะคะใครผ่านมาผ่านไปใครผ่านมาผ่านไปนะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยกันกดตะกร้ากันนะคะทุกคนใครอยากฟังมิเชลร้องเพลงขอ100,000เร็ว จะร้องหมอลำแข่งกับอาร์มชูเร็ว ไปค่ะทุกคน อุ้ย1,400,000ใจเก่งมากคนละออเดอร์ค่ะ
กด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 คู่นี้น่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เขาชมเรา
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เร็วๆทุกคน
<laughs> กดกดอ่ะกดอ่ะ
กดตะกร้าเร็ว อย่าดูฟรีอย่าดูฟรี 5,900 คนอย่าดูฟรี ไป
กดกด
เอา 90,000 แล้ว 90,000 แล้วไป 90,000 แล้วปะล่ะสุดปะล่ะ ไปเด็กไป
ให้กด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 
โอ้โห เต้นติดแกมด้วยนะเต้นติดแกมด้วยนะ
จริง โอ้เดี๋ยวนี้
เต้นติดแกม
ลูกโตเป็นสาวแล้วนะคะเขาขายสวยเขาไม่ขายตลกแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะดูนะคะเขาเต้นติดแกม
พอดีเพิ่งใช่มา
ทำไม
เพิ่งอกหักมา
เพิ่งอกหักอันนี้คืออาการคนอกหักใครอยากรู้เรื่องนี้นะคะขอยอด100,000เร็วใครอยากรู้ว่าอาร์มชุติมาอกหักยังไงขอยอด100,000เร็วอยากพูดมากอีก
ใครทำ เร็วๆเดี๋ยวมาให้ฟัง
8,000 เองเร็ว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 
เร็ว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 
อีก 8,000 อยากเล่ามาก
อามาขนาดนี้แล้วต้องกดตอนนี้แล้วค่ะ
สุดปะล่ะ อีก 8,000 อยากเล่ามากทุกคนคันปาก คันปากคันปาก
เด้งไปเด้งไปเด้งไปเบฟ
ไป คันปากมากเร็วๆน้ำหอมเหลือ129ทุกคนไป
ขยับได้ไม่ค่อยเยอะเพราะอะไรรู้ไหม
เด้ง ทำไม ลด จริงปะเนี่ย
โอ้ย
ขาดเหรอ
ตั้งแต่เข้าไลฟ์เลย
ขาดเหรอ ไม่รู้จริงไหมเนี่ยขาดเหรอ โอ้
ซิปแตกค่ะ
ไปค่ะขออภัยค่ะ
ก็เลยขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
คุณสลัด กด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยชีอยู่ชีอยู่ชีอยู่อยู่ชีอยู่อยู่
เร็วๆเลยจ้าไปจ้า
ทุกคนเร็ว
ไปไป
ไม่เป็นไรพี่วิทิ้งไว้ทิ้งไว้เอาทิ้งไว้ทิ้งไว้อยู่
ขอ
I'm okay
ได้อยู่ อุ้ยกระเป๋าสวยมาก
6,000
กระเป๋าสวยมาก
ทุกคน อีกแค่ อีก 5,000 บาทพี่เมย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
หนูว่าต้องเพลงนี้
บอลอยากให้
ป๊าป๊า ป๊าป๊าไม่กำลังจะบอกว่าลูกหนูหน้าแก่เหรอ
ไม่ใช่เพลงแนว
เพลงที่เหมาะกับ
อ๋อ
มาจากคันทรี
เขาแบบเอาเสียงขึ้นยังไงนะคะเสียงแคน
ลองสิ
ลอยแลนมาจากแมนชั่นเฮ้ย เฮ้ยเหมือนหนูทำงานก่อสร้างเลยค่ะ
เร็วๆเอายอดก่อนจะ
ไปกด
อีก3,000อีก3,000น้ำเร็ว
อีกขอ3,000
เร็วเร็วเร็ว
ขอ3,000ขอ3,000
ถ้ารัก
ขอ3,000ขอ3,000
ก็ช่วยกดน้ำหอม129
ตอนนี้ได้ไหม129
ตอนนี้เท่านั้น
เท่านั้น
อามช่วยทำมาหากิน
ดิ้นรน ไกล
อีก1,800
โอ้เนี่ยเพลงนี้อะไร ดอกจำปา
อาตากะแตนยงอยู่ ผูกโบทัดดอกจำปา นุ่มๆกระชุ่มกระชวย
นุ่มนุ่มพาชม
ว้ายไปต่อ
อีกพันเดียว
ไป
อีกพันเดียวอีกพันเดียว อีกพันเดียว เฮ้เฮ้
ติดกันมาก
129 บาท
เร็วๆเลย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 
ทุกคนคะ
ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะขา
129 บาทแค่ไลน์นี้นะ
จริง
ปกติ 159
หนูขอเติมแล้วกัน
อันนี้มาหลอกใช้น้ำหอมเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ น้ำหอมหอมมากขอเติม
ช่วงนี้หนูติด
นะคะ เกอร์ดิซี่
129 บาท
เหลือ129 บาทเอง
ป้าป้า
พิเศษสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้
หนูซื้อที่นี่ได้ไหม
ไปเลยทุกคนอีก2 ขวดอีก3 ขวด
ทุกคนอร่อยมากเย้
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ
พี่หมี
ฝากให้เมาส์ต่อ
ไปนะ ไปดีนะ เที่ยวให้สนุกนะ
แตนยงอยู่
เฮ้ยกางเกงอยู่ในรถ
เย้อะ
มีแล้วเหรอ
หนูขอเสื้อหนู เสื้อหนูขอเสื้อหนูคืนมา
อ๋อ จีห่วงเสื้อแล้วเหรอ
หนูหนาว
ห่วงเสื้อแล้วเหรอ เออ
บอกเคย
เขาห่วงเสื้อแล้วเขาห่วงเสื้อแล้ว
กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะ
พี่มี่เดี๋ยวคุยกันนะ เดี๋ยวคุยกันนะ ผู้ชายใช้ลิโอเลยค่ะถูกต้อง
วาย ไปกันต่อไปกันต่อ
มิเชลไปทำงานค่ะ
อยู่กับพ่อแล้วมาเลยค่ะตอนนี้นะคะออเดอร์ของเรานะคะขึ้นมาเลยรัวๆปังๆนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ทางบ้าน
นี่มันยังไง
กดเลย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 กดกดเลยกดเลยกดเลยกดตอนนี้ราคาลดหนักมากนะคะ
ไหนลอง มันยังไงลูก นี่
57%
ให้ลูกนั่งบ้าง
50พ่อจะเกี้ยวเหรอ
ไม่เดี๋ยวยืนตรงนี้ไง
ฉันแล้วเบเบ้
น้ำพริก 2 กระปุกแล้วค่ะ ดีมากค่ะทุกคนน้ำพริกก็คืออร่อยมากอิสลามทานได้
เบาเสียงยังไงคะ
อันนี้
อ๋อ
อ๋อทางบ้านได้ยินเราไหมคะหรือได้ยินเพลงดังกว่า มาดามพ่อลูก ค่ะป๊าป๊า
เดี๋ยวจะปรับน้ำพริกจาก259เหลือ209 199ฮะ มันเอาแค่ไหม199
โอ้ป๊าป๊า
ว้าย
199ลดให้60 บาทสงกรานต์
อาม จาก259 ป๊าให้199ลดไป60
ลดเยอะมาก
บาท
งั้นเราก็รีบเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
เร็วๆเลยเตรียมกดนะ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 
เอาทุกคน เนี่ยอาร์มได้ไหมคะ
อามขอพักใจก่อนตอนนี้
เนี่ยอาร์มได้ไหมคะพ่อเบล เรื่องความรักเนี่ยพ่อก็ต้องให้มันเป็น
มัน
น้ำหอมนาทีสุดท้าย
การตัดสินใจของลูก
จะเปลี่ยนราคา
น้ำหอมนาทีสุดท้ายทุกคนคะน้ำหอมนาทีสุดท้าย129 บาทค่ะใครที่อยากได้ราคานี้นะรีบกดเลยนะคะ129 บาทรีบกดเลยอาร์มเนี่ยอาร์มเนี่ยเดี๋ยวน้ำพริกจะให้ราคา199
ขอให้ สวัสดีคนดูทุกท่านนะคะกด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 อ้ายคนดูขึ้นเยอะมากกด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 
เดี๋ยวทุกคนรอกด อาร์ ม พ่ออยากแย่งน้ำพริกป๊าป๊ากินได้ไหม
ได้กินได้นะหนูว่า
<laughs> กินได้ไหม
กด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 ใครอยากให้หนูมีคู่กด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 
คือแบบว่า
หนูขอก่อนตอนนี้หนูขอ
ทำไม
ให้ขึ้นจากเลข6เป็นหนูอยากได้10,000อ่ะอันนี้เห็นไหม
ได้ไหมทุกคนตอนนี้
6,000เนี่ย อีก 4,000ได้ไหม
106,000 บาท
3,000นิดๆได้ไหมได้ไหม
ใช่
อามแจมพัก
<laughs> อามอย่าแรงดิ
ไม่เราห้ามมีแฟนเราต้องห้ามมีแฟน
อาม อย่าแรง ฮะ
อามแจนไม่ได้เราห้ามมีแฟน
โอเค <laughs> ทุกคนใครอยากได้น้ำพริกเดี๋ยวจะให้ในราคาพิเศษเลยอาร์มสู้
ลองเอาหัวใจมาเบกา
ฮะ199 บาทเหรอพี่ปายทำไมพี่ปายให้ถูกจังเลยอ่ะ อาร์มเอมอาร์มเนียจิ้มใจจบกันนะ
อามเอ็มเป็นไปไม่ได้แล้วพี่เอ็มเขาไม่ชอบเรา
ทุกคนแล้วกระดิ่งป๊าป๊าไปไหนแล้วอยากกดกระดิ่งอ่ะ
พ่อกระเป๋าสวยมาก
กระดิ่งไม่มีเหรอคะกระดิ่ง no have เหรอ พี่อาร์มติดไหมยัง
พ่อกระเป๋าสวยมากอะ
ไหน ใช่กระเป๋าอธิพาสวยมากแต่ว่าตอนนี้โอ้
ตอนนี้ไปที่น้ำพริกก่อน
ไปที่น้ำพริกก่อนนะไปที่น้ำพริกก่อนนะทุกคนคะน้ำพริก259 บาทไม่ขายวันนี้เอาไป199พอค่ะ
น้องมา
280 กรัมมามีขาพี่ๆขาน้องๆหนูๆขาใครที่อยากกินน้ำพริกเราบางทีเราไปเที่ยวต่างประเทศเราไปต่างจังหวัดแล้วเราไม่รู้ว่าจะแบบเฮ้ยกินอะไรดีนึกอะไรไม่ออกหยิบน้ำพริกนางงามขึ้นมาค่ะ280 กรัมนะคะทุกคนอัดแน่นเป็นกระปุกแบบนี้เลยกระปุกใสๆแบบนี้เพื่อเห็นว่าสินค้าของเราเนี่ยได้มาตรฐานแล้วก็มีอย.นะคะทุกคนผ่านการรับรองถูกต้องตามกฎหมายนี่สะอาดสดปลอดภัยแล้วก็ใหม่มากๆด้วยแถมมีวันปี
ถูก ค่ะ ค่ะ วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปี
<laughs> วันหมดอายุ
วันที่ผลิต
วันผลิตวันหมดอายุ
แล้วก็วันหมดอายุด้วยอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนพร้อมกับ
ใช่
อิสลามทานได้ค่ะเย
เครื่องหมายฮาลาล้
ฮาลาลไม่มีแต่ว่าอิสลามทานได้เพราะว่าทำมาจากไก่
ใช่ไหม ลาบักลาลูกไทย
259 บาทไม่ขายครับปกติทุกคนจะซื้อกับนางงามทุกคน259ถูกไหมแต่วันนี้เอาไป199พอค่ะใครยังกินของเก่าไว้หมดก็ซื้ออันใหม่ไปค่ะเพราะว่าสงกรานต์นี้เราต้องกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
เราจะต้องเอาของกลับไปฝากพ่อคุณแม่
ถูก
เราจะต้องเอาของกลับไปให้คนที่เรารักใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปฝากดีเอาน้ำพริกนางงามนี่แหละเพราะกระปุกเขาสวยมาก
yes
กินวันนี้กดวันนี้ได้เลยทุกคนไป
ไปฝากเจ้านายได้ไหมฝากเพื่อนที่ทำงานได้ไหม
ได้ ไปฝากพี่เอมได้ไหม
ไปฝากพี่เอ็มก็น่าจะได้นะ พี่เอ็มฟังนะพี่เอ็ม
ว่ายังไง
อายุมันก็แค่ตัวเลขซื่อๆ
แบบหล่อยอดนิ่งมากทุกคนเร็ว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 114,213 บาทค่ะฝากแฟน
ไอโฟนก็จัดให้ไม่ค่าเทอมไปอยากได้อีก
เร็ว
เฮ้ยพี่เอ็มมาเหรอพี่เอ็มมาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่เอ็มจะมา อาม
อุ๊ยไปกันต่อไปกันต่อ
เร็ว 115,000บาท
ไปกันต่อไปกันต่อว้ายพี่เอ็มมาด้วย
อุ๊ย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 แฟนมาแฟนมาแฟนมา
ยังไม่เป็นแฟนยังไม่เป็นแฟน
แฟนมาแฟนมา พี่เอ็มมาพี่เอ็มมาทุกคนพี่เอ็มมาพี่เอ็มมาไอ้อาร์มขายโชว์ที่ให้เขารู้ว่าเราขายเก่ง
ทุกคนกดเลยค่ะทุกคน ทุกคนกดตะกร้าเลยนะลูกค้าค่ะกดตะกร้าเลยค่ะให้ถึง 20,000 จากเลข 6 ไปถึงเลข 20,000 120,000น้องอาร์มขอแค่นี้นะกดเลยค่ะ5 4 3 2 1กดเลยค่ะราคานี้พิเศษมากๆเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้น
เก่งมาก
เร็วเลย
โชว์ให้พี่
เร็วเลย
ป๊าป๊า
อยากค่ะ
มันเป็นยังไงคะอันนี้ของใครคะป๊าป๊า
เอาหน่ะข้าวเหนียวมะม่วง
ของป้าเหรอ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงแบบ
ป้าเหรอ
ทำเรียบร้อยเป็นชิ้นไงข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวข้างอยู่ข้างล่างมะม่วงอยู่ข้างบนกิน
หอม
เวลาไปต่างประเทศไงหรือเวลาแบบอยาก
ป๊าป๊าเหมือนนะ
<laughs>
<laughs> เหมือนนะ
มันก็มาจากข้าวเหนียวมะม่วง
หอมมาก
แต่มาทำเป็นพิษได้ไง
อุ้ย
มาขอกินอีกนะคะ
เอากินเลยกินเลย
อุ้ยอร่อยอ่ะ เอาพี่เอ็มเหรอ
มะม่วงน้ำดอกไม้นะ
ของพี่เอ็มเหรอ
มะม่วงน้ำดอกไม้แล้วแบบรู้สึกจะสุกมากไปนิดนึงนะ
<laughs>
มีความรู้สึกมันสุกนะ
มีความรู้สึกว่าเป็นมะม่วงสุก
ใช่
สุกมากอ่ะ
รู้สึกว่าสุกไม่เหิม
แต่ดีใจดีถ้าเกิดไม่สุกมัน
รู้สึกมีความกะทิด้วยอ่ะกดตะกร้าค่ะ
ถ้ามันไม่สุก
ไปต่อ
พี่เอ็ม
มากกลิ่นมันจะไม่
หนูขอ 3,000
มัน
โชย
หนูขอ 3,000
มีถั่วด้วยใช่ไหม
ไม่มี
และที่มันเป็นมีความกรึบแบบเม็ดเม็ด อ๋อ
อร่อยอ่ะ
แล้วกะทิ มีกะทิด้วย
มีความหอมกะทิอ่ะ
กลมกล่อมมากอร่อยมาก เออป๊าป๊าเออได้กลิ่น หนูได้กลิ่นมะม่วงสุก
แมงกอ
ที่แบบว่าสุกไปนิดอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิน เพราะว่าถ้ามันไม่สุกนิดนึงฟีดได้แล้วกลิ่นมันจะหายไป
มันอาจจะไม่หวาน
อ๋อ
อันนี้เป็นมะม่วงแบบฟิลิปปินส์
ฮะ
มะม่วงฟิลิปปินส์
เคยกินแต่มะม่วงปุ้ม <laughs> กับมะม่วงป่า
แต่ว่า
อามลองลุก
เดี๋ยวมันปลูกในไทยแล้ว
ตอนใหญ่แห้งพี่น้องมาฟังเสียงกันนะ
อันนี้คือ
มะม่วงจริงๆ
มะม่วงจริงๆเลยที่เอาไป freeze dry
สำหรับคนที่แบบกลัวอ้วน
ทุกคนคะ
ไงอยากกินไม่มีคุณค่าทางอาหารไม่มี
อันนี้คือ
ไม่มี
<laughs> ไม่ต้องกลัวอ้วนนะเอาไปกินอร่อยอร่อยขนม
เพราะว่ามันถูกฟีดได้ไปหมดแล้วเหลือแต่
อร่อยมาก
อืม
ไฟเบอร์
อืม อืม
อร่อยนะ
อืม
อยากนะ
อร่อยนะ feel เหมือนแบบ
เวลาเราแบบหิวๆอยากกินขนมแต่กลัวอ้วน กินอันนี้ อุ้ยพี่เอ็มรสนะ
มังโก
อ๋ออร่อย
ตอนใหญ่มาก
อุ้ยนวเนียมา
อ่ะหนูขอเลขข้างหลังหนูขอเลขข้างหลังอีกนิดนึงหนูขอ20,000นะข้างหลังนะกดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะน้ำพริกปลาสลิดตานางงามค่ะตอนนี้
ทุกคนครับ
ลดราคาจัดหนักจัดโปรมากๆเลย
ลดไปเลยนะทุกคนค่ะอีก1,000เดียวเองทุกคนไปเร็ว
ลดไปเลย 33% อ่ะกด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 
โนเนียมาน่ารักจัง โนเนียมาน่ารักจังเลยเปิดเพลงก่อน โนเนียชอบลูกพี่เหรอ เมื่อคืนพี่รู้นะโทรมาหาลูกพี่อะ มึงค่ะ ขอโทษค่ะ ทุกคนคะ มะม่วง พี่เอ็ม
ก็ อร่อยเนาะ
ตีตลาดมะม่วง
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอ็มมาขาย ตอนนี้หนูขอก่อนยอดข้างหลังกดเลยค่ะกดเลยค่ะ หนูขอยอดข้างหลังกดเลยค่ะกดเลยค่ะ
อามเนียพร้อมเข้าด้อม
ไม่ต้องพร้อมค่ะกับด้อมเขามีแล้ว <laughs> ถ้าอยากเข้านะ
นี่หรออามเนียนะ
เห็นเขามีแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้คนยังน้อยอยู่
ลูกฮอตมากมีคนแย่งลูกเหรอเนี่ย
แต่หนูก็ยังรักพี่เอ็มไม่ลืม
มึงไม่ต้องกระซิบเพราะไม่อยู่นี่
เร็วๆยอดไม่ขึ้นเลย
<laughs>
10,000 กว่าบาทอยู่นั่นแหละ
มัวแต่มาฮอต
กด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 ทุกคนกดกดกด
มีด้อมแล้วค่ะกดคนละออเดอร์
ค่ะ
น้ำพริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยต้มยำหรือหนังไก่วันนี้ฉลองสงกรานต์จาก259เหลือ199ซื้อเลย
ค่ะ
เอาเลยตอนนี้นะคะ เอาเลยตอนนี้นะไม่เอาตอนนี้ไม่รู้จะไปเอาตอนไหนแล้วนะคะ
ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงสงกรานต์นี้นะ
สงกรานต์นี้ทุกคนค่ะรีบกดเลยใครกินวันนี้บอกเลย
60 บาทไม่กดนิ่งอีกนะ
จริง
ออเดอร์ไม่นิ่งเลยทุกคนออเดอร์นิ่งมากทุกคน
ปกติ 259 นะ
กดให้เบลดูหน่อยเบลอีก10 นาทีต้องไปแล้ว
259วันนี้199
พ่อหนูกินหมดอ่ะ
กดเลย ฮะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
หนูกินหมดแล้วเหรออร่อยไหมแต่เดี๋ยวหนูก็จะได้กินอีก
กับอีเนี่ย ไก่
ถ้าสมมติว่าพี่เอ็มขายงานผ่าน สินค้านี้ได้เข้า MGI หนูก็จะได้กินตลอด
อันนี้มันแบบ
งั้นหนูจะช่วยเชียร์พี่เอ็มนะ
อันนี้มันแบบอันนี้เลยแหละ
บอกป๊าป๊าด้วยอร่อยอร่อย
สู้ๆนะพี่เอ็ม
อร่อยจังเลยค่ะพี่เอ็มบอก
อร่อยจังเลยพี่เอ็ม
อร่อยมากค่ะ ว้ายอยากชิมค่ะเดี๋ยวนะทำไมพี่เอ็มทำแต่มะม่วงอ่ะ
เอาค่ะพี่เอ็ม
เพราะว่า
แล้วอย่างนี้เยลลี่มะม่วงบ้านภูเก็ตจะขายออกไหม
ก็ไม่ขายแต่เยลลี่ไง
อ๋อ
เพราะว่าเป็นสินค้าจากจังหวัดขอนแก่นจ้า
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นสวนมะม่วงบ้านแฮดที่ขอนแก่น
บันแฮดบันแฮด
บ้านแฮดบ้านแฮด
พี่เอ็ม
ว่าไง
อันนี้ the best
เหมาะกับเบลใช่ไหม
อุ้ย
หนูชอบมาก
ทุกคนก่อนจะ
อันนี้
spoil ต่อกดก่อนเดี๋ยวกลับเข้ามาเสนอขายก่อนนะคะ
พี่เอ็มอันนี้อร่อยมาก
เย่ เย่ ด้านหลังคือเลข2แล้ว
อุ้ยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
มีข้อแม้เพียงแค่ว่า
อร่อย
เอ็มทำธุรกิจต้องได้กำไร
กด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 
แล้วบอกว่าต้นทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ช่วยอุดหนุน
อ้าม130,000แล้วทุกคนไปเร็ว
ไม่เชื่อหนูไหมอ่ะ
เล่นใหญ่โอเวอร์คืออะไรอะเล่นใหญ่อะไรอะ อร่อยอะก็พี่เอ็มทำอร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย เมื่อคุณกำลังจะ move on
ห นู move on แล้ว
move on ไหม หนู move on ได้ไหม
ได้
เอาทุกคนก่อนตะกร้า
เร็วๆถ้ากดตะกร้าเร็วๆแล้วเดี๋ยวอาร์มจะไปทำผลิตภัณฑ์ปลาร้าฟีดาย
ทุกคนครับ
ว้าวหนูสนใจมาก
ก็หยิบมากินแบบช้อปปี้ได้เลย
ว้ายฟิวจกเป็นตอนเป็นตอนได้เลย
เอาต่อนขึ้นมากินเป็นพิษได้เหรอ
จริง
อามลูก
อ่ะกดกดกด
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วน้องเจนมาด้วยไหมเดี๋ยวรอเจอเลยค่ะเพราะชียืนอยู่ตรงนี้แล้วกดกดกด I love TikTok move on เป็นวงกลม
มุดไม่มันหนู move on จริง move on จริง
259 บาทวันนี้ไม่ขายเอาไปเลย199ค่ะทุกคน199เท่านั้นน้องอาร์มมีทั้งหมด3รสชาตินะ
ว้าว ค่ะ
มีรสปลาสลิดหนึ่งมีไก่กรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีต้มยำอีกหนึ่ง และอีกน้ำพริกหนึ่งนะคะทุกคนแต่ว่าคนละราคากันนั้นจะราคาดีกว่าถูกกว่ามากก็คือน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกน้องอาร์มเคยกินไหม
ค่ะ ตาแดงปลาทูเปียกอะเหรอ
ตาแดงปลาทูเปียก
กินกับข้าวสวยอร่อยมาก
อร่อยเนาะ เนาะ
กินกับข้าวสวยอร่อยมากแล้วคนที่ชอบเผ็ดอย่างเราอะนะ มันไม่มี
ใครชอบเผ็ดอย่างเรา
อย่างเราเอาเหรอผิดคน
พี่ไม่ได้ชอบเผ็ด พี่กินไม่เผ็ด
ผิดคนสงสัยจะเป็น
พี่มิเชลหรือเปล่า
พี่เชลไม่กินเผ็ดอีก
เห็นไหมพ่อกับแม่มีอะไรคล้ายๆกันเยอะ
ใช่แล้วหนูไปเอาใครมาพูดวะ
พอมีอย่างเดียวเลยที่ไม่เหมือนกันคือแม่ชอบกินกรีกโยเกิร์ต แต่ตอนนี้พ่อชอบแล้ว
แล้วพ่อตอนนั้นที่พ่อกินแล้วที่พ่อทำหน้าตาล่ะ
งง มันเย่มันก็ตอนนั้นมันไม่ได้ใส่น้ำผึ้งอะอาม
อ่ะ
แล้วพ่อเข้าใจว่าเป็นไอติม
<laughs> ก็เลยตักคำใหญ่เหรอ
แต่วันนี้เห็นลูกกินแม่กินมีความสุขพ่อก็เลยชอบแล้ว
จริงเหรอแล้วพ่อ
ถ้าวันไหนซื้อกรีกโยเกิร์ตอีกซื้อมาฝากอีกนะ
ได้แล้วซื้อมาฝากอยู่แล้วตลอดเลย แต่รู้ไหมว่าแม่ไม่ชอบกินอะไรผลไม้
แม่ไม่ชอบกินผลไม้เลย
ซึ่งแม่กินได้เลยเนี่ยผลไม้ของพี่เอมเนี่ยชอบมากๆเลยพูดเลย
ถูก ถูก จริง กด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 เปลี่ยน
กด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 
แนะนำน้ำหอมกินอะไรดีคะได้แนะนำนะ คนที่แบบว่าอยากลองนะ
กูดเวย์กูดเวย์
เนาะกูดเวย์
ไม่แต่หนูอะ
อามบอกกูดเวย์แต่ว่า
หนูชอบริโอ
พ่อเชียร์ลีโอนะ นะกูดเวย์ได้ไงเมื่อกี้
ก็
เอาลีโอ
กูดเวย์ก็ชอบริโอก็ชอบ
เมาแซบไปเร็ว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 พ่อจะไปขายของกี่โมง
แม่เป็นเบาหวาน
เดี๋ยวไปแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคะ <laughs>
18:17 น.
ทุกคนอีก 4,000 เร็วอีก 4,000 อีก 4,000 ให้ชื่นใจหน่อย ฮะ เราเป็นคนตลก
ค่ะ
<laughs> อามชอบ <laughs> อามชอบพี่เชอเอม
หนูก็ร้องไห้หรอก
ไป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 คิดถึงแม่กันละพูดถึงแม่สุด
บักลาจ้าบักลาบักลาลูกไผ่
เบลเชลเต็มทวิตแล้วตอนนี้เอาดีๆ
มันที่ยังเลขยังบอกเอ้ยดู
อามเนียหน่อยทุกคนคะตอนนี้ที่ทุกคนกำลังดูจออยู่นะคะทุกคนตั้งใจฟังเบลให้ดีนะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า support เราสองคนนะคะปกติน้ำพริกเนี่ยนะกระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะ
จริง
259 บาท
อันนี้ใช่ไหมพ่อ
ซื้อฝากผู้ชาย เอาง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
แต่ว่า
เราไปบ้านผู้ชายเราไม่มีน้ำพริกกินนะอาม
ผู้ชายไหนอ่ะ
เราไปหาแฟนเอาเราไปหาพี่เอ็มเนี้ยถือน้ำพริกไปแบบเนี้ย
ก็ได้นะก็ได้นะก็ได้นะ
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะเราหิวอ่ะคือเขาหุงแต่ข้าวแต่เขาไม่มีกับข้าวเพราะฉะนั้นต้องเอาถือน้ำพริกไปด้วย
ได้ ได้เลย
น้ำพริกต้องไปทุกที่
มันก็เหมาะมากๆ
กดไปเลย259ไม่ต้องจ่าย
วิ
วันนี้จ่ายเพียง
เพียง
เท่าไหร่อาม
เท่าไหร่พี่เบล 199 บาท
เอา ไง ได้ค่ะ
ให้หนูออกเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่
เพิ่งมาเองฮะ ให้หนูอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่หนูอยู่ด้วย ใช่กี่โมงแล้วนะ
ค่ะ ก็คือหนูไม่มีเวียกเนาะให้หนูอยู่
จริงเหรอ ถึงทุ่มครึ่งทันไหมเมืองทอง
ไม่รถติด
เสี่ยวหรือเปล่า เอา130,000 130,000 130,000 150,000ทุกคนเร็ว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 ทุกคนรีบกดเร็วรีบกดรีบกดรักทีมแกนทุกคน
ค่ะ
เบลเชียร์อาร์มน่ารักมาก
อันนี้พี่เบลขึ้นตั้งแต่0 บาทเลยไหมเนี่ยใช่ไหม
ไม่ ขึ้นตอนประมาณ20,000 กว่าบาท
อ๋อ
ใช่ใช่อาร์มร้องเพลงหน่อยค่ะนี่ไงเพลง
ก็พร้อมโอ
วันหลังสอนพ่อร้องเพลงสอนแม่มึงร้องเพลงบ้างนะยอมจำนนฟ้าดินน่ะ
แค่ให้ฉันได้ แ
แค่ให้ฉันได้บอกเธอ
ค่ให้ฉันได้บอกเธอ แค่ให้ฉันได้บอกเธอ
ไม่
แค่ให้ฉันได้บอกเธอ
ฉันได้บอกเธอแค่ให้ฉันได้บอกเธอ อ๋ออ๋อค่ะ
เอ้ย เร็วๆเลยเร็วๆเลยกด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 
กำลังแซวพี่มิเชลอยู่พี่มิเชลอยากเป็นนักร้อง เส้นทางฝันก่อนเส้นทางฝันเอาน้ำพริกปลาสลิดไปก่อนเร็วๆ
จริงจริงจริงขอเส้นทางเงินก่อนตอนนี้นะ
ก่อนที่ให้อีก100กระปุก
เอาเส้นทางสลิดก่อน
ยอดนิ่งมากพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนผู้ใดที่เบิงอยู่
ป้าป้า ให้อีกเท่าไหร่นะ ป้าป้าบอกว่าอีกแค่100กระปุกพอและเดี๋ยวตัดเป็น259 บาทเหมือนเดิมอีกแค่100กระปุกพอค่ะพี่ปายตัดจบเลยนะตัดจบเลยฟ้องแม่ก่อนเดี๋ยวลูกกับพ่อล้อเลียน ร้ายมากเลยนะคนดู เร็วๆทุกคนค่ะเส้นทางสลิด เร็วๆสั่งแล้ว2กระปุกใครอ่ะน้องอาร์มชมพี่เขาหน่อยแล้วก็ไหว้พี่เขาหน่อยน้องนกนายคุณนกนาย
ขอบคุณนะคะพี่นกนายขอบคุณนะคะพี่นกนาย
อวยพ รพี่นกนายหน่อย
ขอให้มีความสุขความเจริญหลายๆกันละกันค่ะที่กดให้กันละกันเนาะขอให้มีความสุขหลายๆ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 เด้อไอ้นกนายเด้อไอ้นกนาย
น้ำพริกกดแล้วค่ะกดแล้วจ่ายตัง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 4กระปุก680 4กระปุก680วันนี้กระปุกละ199 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนน้ำพริกหนังไก่กรอบอร่อยมากจริงค่ะหมีเข็มเชส
ขอบคุณครับ
เส้นทางหนังไก่ <laughs> ดูแต่ละคนดิอาม ทุกคนไปหันหลังไม่ได้นะเพราะว่า <laughs> ต้องเอาตัวห่อไว้นะ
เสื้อ
กดน้ำพริก2กระปุกนะเบล
ลืมหูซิบตอนนี้
ใช่ใช่หรือลืมสิบสั่งแล้วครับน้ำพริกหนังไก่กรอบขอบคุณแบบใหม่พัชรีหน่อยกดพร้อมกันไหมล่ะให้ยอดขึ้น
ขอบคุณค่ะ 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 ปีอีกวังที่น้องยังเขียนว่าเสร็จ
กดตะกร้าค่ะทุกคนเร็วๆอีก200 100 เดียว
ว้าย ไปต่อ
อีก100 เดียวอีก100เดียว อีก100เดียวอีก100เดียว อีก100เดียวลูกร้องพ่อเต้น เก่งมาก
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหน
ทุกคนอีก 20,000
ู
พูดดีๆ
อยากเป็นเมียไอ้
ทะเลนนะเดี๋ยวนี้อ้อร้อนนะติดได้ใครมา
ได้แม่มากับพ่อด้วย
แม่เป็นอย่างนั้นเหรอ
ได้
แม่มึงทะเลนอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นบางครั้งเป็นบาง
แม่มึงทะเลนอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นแบบนั้นแค่กับพ่อคนเดียวเป็นแบบนั้นแค่กับพ่อ หนูเดี๋ยวแม่
อย่าให้เห็นนะ
ก็เห็นหรอกเลยก็มาด่าหนู
แต่ว่า
ก็มาด่าหนูว่าไปพูดทำไมอะไรเงี้ย
<laughs> 300,000แล้วทุกคนเร็วๆขอ140,000 140,000 150,000พี่เอมาแล้วพี่เอมาแล้วพี่เอมาแล้ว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  กดแป๊บกดแป๊บกดแป๊บเร็ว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 ดีมากค่ะทุกคนอ่ะ อามลูก
ครับพ่อ
พูดอีกทีว่าน้ำพริกของเรา
พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าน้ำพริกวันนี้ลดราคาหนักมากค่ะทุกคนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ลดราคาเลยเหรอ
299 บาทลด 33% เหลือฟังให้ดีฟังให้ดีฟังให้ดี199 บาทกดตะกร้าค่ะ
299เลยเหรอ
299 บาทลดเหลือ199 บาท
159 259
เอาในนี้มันเขียนว่า 199นะ
เอ้าชีเขียน299เลยเหรอ
ใช่อันนี้เป็นราคา basic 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 basic
อ๋อ discount อ๋อราคา basic ราคา original ราคา OG
original no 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 ราคา OG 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 G
299ยังไงเราไม่
ไม่ขาย
250
ไม่ขาย
200
ไม่ขาย
199
ไม่ขาย
ขายเร็วๆ
งั้นขายก็ได้ โอ้ยค่ะงั้นขายเลยค่ะงั้นขายเลยค่ะทุกคนป๊าป๊าบอกว่า
ขายเร็ว ขายเก่งได้พ่อ
กด
ไอ้อาร์มก็ตลกเกิน
กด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 
ไปชำระเงินนะทุกคนค่ะนับ3 2 1แล้วกดตุกู้ กดตุกู้เบ
บอกว่ามาแล้วจะซื้อกันอ่ะ
อาร์ม ใช่อาร์มน้ำพริก ปลาสลิด
น้ำพริกปลาสลิด
กับน้ำพริกหนังไก่กรอบ
กับน้ำพริกหนังไก่กรอบ
แล้วก็น้ำพริกรสต้มยำ
กับรสต้มยำ
ชอบรสไหนมากที่สุด
หนูชอบ หนังไก่กรอบ
นี่ชอบหนังไก่กรอบแล้วก็ต้มยำ
เอาให้เลือกหนึ่งอย่าง
อันแรกหนึ่งอย่างเอาต้มยำอ่ะ มันอร่อยอ่ะทุกคนกดไปเลย3 แบบ3 กระปุก
มันกินกับเขาได้ มันกินกับเขาได้เนาะพี่น้องเนาะ
มันอร่อยอ่ะชีซิลตี้สดใสมากเก่งมากขี้เล่นเล่นขี้
กดกดกด
เอ็มอาร์ไม่มีเหรอคะมีค่ะมี
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อยู่ น้ำพริกอร่อยมาก
ไม่มีไม่มี
ซื้อเยอะเซ็ต4กระปุก170เองนะ
เร็ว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 กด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 
ทุกคนป๊าป๊าบอกว่ายอดไม่ขยับเลยอ่ะ
จริงยอดไม่ขยับเลย เนี่ยทุกคนเร็วๆเลยนะคะตอนนี้ออเดอร์มันว้ายขยับแล้ว มีอย่างเสียฟอร์ม กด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 อันนี้เขาออมแรงไว้อยู่พ่อออมแรงไว้อยู่นั่งก็ไม่ได้มันก็ซิปมันปรีเนาะ
หน้าพี่ต้อยเหมือน
ซิป
พี่ต้อยยืนกดดันอยู่ทุกคนเร็ว อีก 8,000 อีก 8,000 เมื่อกี้พี่ทีมก็มายืนรอพี่มิตอนนี้พี่เต้ยมายืนรอกด <laughs> จริงทุกคนค่ะรีบกดเลยเอาอร่อยเลยนะทุกคนแนะนำให้กดไปเลย3รส3แบบนะคะน้ำพริกหนังไก่กรอบ1ต้มยำ1แล้วก็ดั้งเดิม1ค่ะ เลือกได้เลยเอาเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมาก280 กรัมมีอย.เรียบร้อยนะคะทุกคนไม่มีฮาลาลตัวอิสลามชานได้ ถ้ารักอาร์ม
ดังลอยแลนมาจากแมนชัน
ถ้ารักพี่เอม
หนูรักพี่เอม ไม่ถึงคนดูใช่ไหม
ใช่
หนูก็เป็น feel นั้นหนูพูดแทนไง
ถ้าสมมุติว่าอยากให้มีอาร์มเอมกดตะกร้าตอนนี้ค่ะ
พูดดัง พ่ออย่าพูดดังสิ
ทำไม
หนูก็กลัวผิดหวังนะ
ถ้ารักเบลเชลกดตะกร้าค่ะ ถ้ารักเบลเชลอาร์มกดตะกร้า
เร็วๆเลยทุกคนอีก 6,000 ขออีก 6,000 นะ
ใช่ใช่ขอ 6,000
อ่ะขอก่อนตอนนี้ขอ คนละ1ออเดอร์คนที่ดูอยู่นะคะ
คนหนึ่งออเดอร์ได้ไหม
1ออเดอร์คนที่ดูอยู่นะ 5 4 3 2 1 กดตะกร้าค่ะ
น้องโซน่าเหรอรอแป๊บนึงนะคะโซน่าแป๊บนึงนะไหนว่ามูฟเบลเอมโอ้โห
หนู move on เป็นวงกลม
เบลเอมเหรอเบลเอมไม่ได้เดี๋ยวพี่เชียวงอนโอ้ทุกคนเร็วจิ้มใจจบอีก 6,000 จัดไปด้อมเก่งมากค่ะ อามเนี่ย พี่เบลขายน้ำพริกแหลงใต้ตาทุกคนเร็วทุกคนเร็วกดเร็วน้ำพริกนางงามปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดนะมีรสต้มยำรสต้มยำอร่อยมากเลยแบบปลาสลิดแบบเต็มกระปุกกัน
แมนผู้ใด กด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 
ทุกคนเร็ว น้ำพริกปลาสลิดนั้นมีรสต้มยำมีรสดั้งเดิมปลาสลิดแน่นเต็มกระปุกเลยอันปกติ299วันนี้ไม่ขายเอาไป199พอ <laughs> แล้วก็มีน้ำพริกหนังไก่กรอบน้ำพริกหนังไก่กรอบคุณอร่อยนี่น้องอามเนาะ
ร้อยร้อยจังหูเลยพี่น้องเออ
น้ำพริกหนังไก่กรอบอร่อยจริง
ร้อยร้อยร้อย
โดนเพื่อนแย่งหมดเลยอันวันนี้กะว่าอยากจะซื้อต่ออีก
เร็ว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 
เก่งอ่ะ เจนนัว
กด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 
เร็วทุกคนเร็วเร็วเร็วทุกคนครับ press the basket now please ทุกคนไทยเซจิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบ
yeah จิ้มใจจบจิ้มใจจบจิ้ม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 
ไปแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหยอดไม่เดินเลยอยู่เลข4นานแล้ว
ว้าย อ่ะขอหนึ่งออเดอร์คนละหนึ่งออเดอร์ได้ไหมคนที่ดูอยู่นะขอคนละหนึ่งออเดอร์ขอคนละหนึ่งออเดอร์ได้จากพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เบิ้งอยู่เนาะกดให้แน่คนละหนึ่งออเดอร์อ้ายขอพูดหลายๆกันแล้วกันค่ะไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอ้ยไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อค่ะได้สองออเดอร์ค่ะคนละสองออเดอร์เนาะผู้ใดที่เบิ้งอยู่เนาะอีหยังก็ได้จ้ากดอีหยังก็ได้จ้านางพริกนางไก่กรอบก็ได้จ้าอีหยังก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เบิ้งอยู่นะคะเฝ้าจิ้มเฝ้าจิ้มจิ้มใจจบเลยนะจ้าผมว่าสั่นมือนี้มันดีหลายเนาะกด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 ตะกร้าเลยจ้ากดตะกร้าเลยจ้าจิ้มใจจบอย่าลืมชำระออเดอร์น้ำเดือจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะ ไปกันต่อไปกันต่อค่ะ คนละ2ออเดอร์เนาะ อีหยังก็ได้จ้า ก็อีหยังก็ได้จ้า จ้า จ้า ค่ะ โอ้ยตายแล้วอีก 5,000 กับทุกคนแล้ว
ฝ้าวเร็วฝ้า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 ว
เวอร์ชันสากล
ฝ้าวเร็วจ้า
ทุกคนเยี่ยว
มีแต่คนเมืองว่ามีคนซื้ออ่ะกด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 อ้ายขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆหลายๆขอบคุณหลายๆจ้ะอีก4,700กดให้
ทุกคนอีก 4,700 อีก